สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม เอาละครับเช้านี้นะครับผมก็ไปที่ศูนย์ Honda ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่ายาง นะครับยางรถ <coughs> รู้สึกว่ามันจะเก่านะครับล้อหน้านะครับเห็นไหม เห็นรอยแยกๆไหม FC เนี่ยดูจากสภาพแล้วมันน่าจะเก่า นะครับแล้วก็ยางมันเล็กครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางใหม่นะครับวันนี้เปลี่ยนยางใหม่นะ แล้วก็วันนี้ก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวก็มีเปลี่ยนยางนะครับมีถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มี เปลี่ยน ผ้าเบรกนะฮะ ผ้าเบรกหน้าหลังนะครับผมเพราะว่ารถเก่ามือสองมันก็ใช้งานมาเยอะแล้วผ้าเบรกมันก็ ยุบตามสภาพเนาะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับเปลี่ยนหลอดไฟหน้า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับเหมือนหลอดจะดำๆนะครับนะ โอเควันนี้ก็ มีเท่านี้นะ ทุกคน ก็เดี๋ยวนะครับวันนี้ ผมก็จะไปหา นะครับดีเดย์นะครับที่จำปาดงนะครับหาเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไปหาตุ้มตามกับแมงทับพลูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพื่อนกันเนาะ นะครับไม่ได้มีอะไร นะครับเดี๋ยวผมเอารถไปที่ศูนย์ Honda ก่อน โอเคครับผมออกเดินทางกัน เอาละครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็อยู่ที่ร้านชาญยนต์นะครับก็อยู่ที่ วานอนนะครับเป็นศูนย์ฮอนด้านะครับซึ่ง ผมก็มาซื้ออะไหล่ที่นี่ นะครับเนี่ยหมวกกันน็อกผมก็ซื้อที่นี่นะครับ เนี่ยใบสีชมพูผมก็ซื้อที่ชาญยนต์นี่แหละ นะครับ วันนี้นะครับก็ให้ช่างนะครับ เปลี่ยน นะครับอะไหล่นะครับผมก็มี นี่นะครับไฟนะครับหลอดไฟสองดวงนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มีถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกแต่ว่าผ้าเบรกไม่มั่นใจนะครับ เห็นช่างบอกว่าผ้าเบรกของโซนิกเนี่ยมันใช้กับเวฟ100ตัวเก่า แต่ต้องดูของก่อนว่ามีหรือเปล่านะครับลองดูนะว่าผ้าเบรกจะมีอะไรไหม นะครับผม ผมมาเปลี่ยนยางใน FC นะอย่างที่ผมบอกเปลี่ยนยางนะ ยางหน้าเนี่ยคือเปลี่ยนยางนอกยางในนะครับ ขนาดขอบก็ 2.50 นะครับผม คือยางมันเก่าแล้วครับมันเป็นรถมือสองนะ คือยางเยิงมันร้าวแล้วเห็นไหม นะครับยางมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ว่ายางหลังยังใช้ได้อยู่ นะครับยางหลังผมว่ารถเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกันแหละ นะครับก็ ดูจากดอกยางดูจากอะไรแล้วยังโอเคอยู่ นะครับยังโอเคอยู่ ก็เอาแค่ล้อหน้าก่อน นะครับ ก็เราขี่รถเราก็ต้องดูรถนะ FC นะครับไม่ใช่ขี่อย่างเดียวนะครับ <laughs> มันก็ต้องดูด้วยว่า ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนตรงไหนที่มัน สึกหรอ นะครับที่มันจะหมดอายุแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนนะครับ แต่สภาพโดยรวมมันก็ขี่โอเคนะ FC นะครับโซนิคคันนี้ขี่โอเคนะ เพียงแต่ว่าวาล์วมันเริ่มมีรั่วนะครับวาล์วมันเริ่มมีรั่วแล้วมันจะสตาร์ทติดยากหน่อย นะครับ มันจะสตาร์ทติดมันสตาร์ทหลายทีนะบางครั้งก็ทีเดียวบางครั้งก็หลายทีนะครับคันสตาร์ท นะครับถ้าใครเคยขี่โซนิกจะรู้นะว่ามันสตาร์ทติดยากเหมือนกันเนาะ นะครับ ส่วนโซ่สเตอร์ นะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับยังโอเคอยู่ นะครับ เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะครับผม อ๋อ นะครับ <laughs> ลืมอีกอย่างนะครับลืมบอกช่างนะครับว่าผมจะเปลี่ยนไอ้นี่ หม้อแบตครับหม้อแบต เดี๋ยวเปิดก่อน ลืมบอกไปว่าผมจะเปลี่ยนหม้อแบตนะครับหม้อแบต นี่ครับ เก่ากึกเลย แบตลูกนี้เก่ามาก FC แล้วก็มันไม่มีไฟเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ เพราะว่าไฟจะได้สว่างแล้วก็ เวลาใส่กงใส่เกียร์มันก็จะ ไฟก็ได้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกช่างเดี๋ยวช่างเขาหาอะไรก่อน แต่ว่าหม้อแบตผมว่าไม่ยากครับหม้อแบตมีอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่า รถทุกคันก็ต้องมี แบตเตอรี่ นะครับจะต้องมีแบตเตอรี่นะครับผม วันที่ผมขี่ลุยฝนมาก็อย่างที่ว่าแหละนะครับ ทางมันก็มีทั้ง ดีบ้างไม่ดีบ้างรถก็ยังไม่ได้ล้างนะ ปกติผมก็ล้างรถนะครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอช่างมานะครับผม เดี๋ยวผมจะนั่งรอตรงนี้นะ ก็วันนี้นะครับเปลี่ยนอะไหล่ก่อนนะครับเปลี่ยนอะไหล่เพื่อความมั่นใจ ในการขับขี่นะครับผม ก็อันดับ2นะ FC นะครับ นี่ครับ เสื้อแขนยาวครับ ผมจะไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่นะครับตอนนี้ดำหมดแล้วนะครับนะดำหมดแล้วอยากได้เสื้อแขนยาว เดี๋ยวให้ซ่อมรถก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อเสื้อแขนยาวแล้วก็ ไปหาข้าวกิน นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวรอดูช่างนะครับเราไปดูอัปเดตนะครับรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่างครับเดี๋ยวดูหม้อน้ำผมหน่อยเนาะ ว่าน้ำมันมีไหม มีน้ำยาหล่อเย็นไหม
นี่ครับ
ช่วยเติมให้ผมหน่อยนะผสมหน่อย นี่ครับความคืบหน้าล่าสุดนะ ก็เปลี่ยนยางใหม่นะครับนี่ ยางใหม่นะครับ แล้วก็หลอดไฟ ใหม่ครับผม ทั้งบนทั้งล่างนะครับโซนิกจะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวติดแล้วนะครับ ไฟเบรกติดไหมครับ
ติดหมดแล้ว
ติดเนาะ โอเคนะครับ นะครับซ้ายขวาเป็นไงล่ะ นะครับผม ก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเนาะ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับผม อันนี้พี่เขาล้างไอ้น้ำมันเบรกครับเพราะว่าน้ำมันเบรกมันจะกัดสีรถ นะครับ น้ำมันเบรกมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ถูกกับสีรถอะนะครับ น้ำมันเครื่องดำมากไหมอะ
ที่ว่าปกตินะครับ
ปกติเนาะอันนี้ผมเพิ่งถ่ายมาเมื่อเดือนที่แล้วเอง แต่ว่ารถมือสองเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเปลี่ยนนิดนึง มันจะได้แบบว่าล้างเครื่องข้างในนะใช่ไหมครับ อันนี้คือข้อดีของการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
ถ้าเปลี่ยนบ่อยก็มันจะดีกับเครื่องเรานะครับ
ใช่ครับ ก็รถมานานแล้วด้วยนะครับ นี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวผมไปข้างในก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้จะไปซื้อแปรงขัดห้องน้ำ ผงซักฟอกน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ เพื่อที่จะไปทำคอนเทนต์ สายบุญนะครับชำระล้างหนี้สงฆ์ นะครับผม นี่ครับผมก็อยู่ในห้องรับรองนะครับก็แอร์เย็นเย็นนะ มีแอร์นะมีแอร์นี่ครับ ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับว่าเสร็จหรือยังนะครับผม นะครับ ก็ช่างก็น่าจะทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่นะครับปั๊มใหม่นี่ทุกคนนะ เปลี่ยนปั๊มบนใหม่นะครับนี่นะครับได้แล้วมือเบรกใหม่ <laughs> ผมว่าช่างลืมใส่กระจกนะ <laughs> นะครับ ปั๊บไฟเกียร์ติดแล้วเอ๊มีไฟแล้ว นะครับแต่ก่อนไม่มีไฟเลยอ่ะแบตมันเสื่อมอ่ะ นะครับ พอดีจะเป็นซินเดอเรลล่านะครับ <laughs> ทิ้งกระจกไว้ข้างหนึ่งนะฮะ <laughs> ให้มาตามเอาที่ร้านเอง <laughs> นะครับ ก็ขันกระจกนะครับผม สำคัญนะครับกระจกเนี่ยโอ้โห มัวจะหันซ้ายหันขวาคอเคล็ดหมดนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์นะ ถ้าเป็นรถยนต์ด้วยยิ่งแล้วเลยนะครับมองอะไรไม่ได้เลยนะครับผม กระจกรถยนต์เนี่ยนะครับหรือว่ากระจกมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาไว้มองรถหลังนะไม่ใช่เอามาส่องหน้าปะแป้งกันนะครับ <laughs> วัยรุ่นบางคนนี่แบบหันกระจกเข้าหาตัวเองนะ ส่องหน้าก่อนหล่อไหมสวยไหมแต่ว่า คุณไม่คำนึงเลยไอ้รถข้างหลังที่มันมาหาคุณ บางคันก็จะเลี้ยวบางคันก็จะแซงคุณเนี่ย นะครับส่วนมากจะเกิดอุบัติเหตุนะเพราะว่า ไม่ดูกระจกไม่ดูรถคันหลัง นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม วันนี้ก็โอเคเนาะ นะครับก็ได้เปลี่ยนอะไหล่นะครับนี่ มั่นใจแล้ว เพราะว่ายางใหม่ก็เกาะถนน นะครับผม ยางหลังยังใช้ได้อยู่ ครับยางหลังยังใช้ได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้ล้างเฉยมันเลยเปื้อน นะครับ วันนี้ก็มาเพิ่มสมรรถภาพ รถนะครับผมนี่ แบตก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม เดี๋ยวช่างเขาก็คิดเงินนะครับผม ครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ